จากนั้นนะครับท่านนายกรัฐมนตรีทั้งไทยและก็จีนนะครับก็ร่วมกันเป็นสักขีพยานหน่วยงานจากทั้งสองประเทศที่ได้มีการลงนามสานความร่วมมือ สิบสี่ ฉบับ มุ่งผลักดันความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ในทุกมิติ โดยพิธีลงนามก็จัดขึ้นที่มหาศาลาประชาชนกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นสาธารณรัฐประชาชนจีนนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีจีนร่วมเป็นสักขีพยานการลงนามความร่วมมือระหว่างหน่วยงานไทยและจีนจำนวน สิบสี่ ฉบับ ประกอบด้วยถ้อยแถลงร่วมระหว่างราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน หนึ่ง ฉบับ และบันทึกความตกลงอีก สิบสาม ฉบับที่ครอบคลุมประเด็นยุทธศาสตร์ในหลายด้านได้แก่ด้านเศรษฐกิจและการลงทุน สาม ฉบับของการของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกระทรวงพลังงานและสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ทางด้านศุลกากรอีก สาม ฉบับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมศุลกากร มีด้านวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับอีก สอง ฉบับและด้านเทคโนโลยีอีก สาม ฉบับของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและก็ยังมีด้านข้อมูลข่าวสารและสารสนเทศ สอง ฉบับของกรมประชากรมประชาสัมพันธ์และไทย พี บี เอส ครับ
การลงนามบันทึกความเข้าใจและเอกสารความร่วมมือดังกล่าวถือว่าเป็นการแสดงเจตนารมณ์อันมุ่งมั่นของทั้งสองประเทศที่จะผลักดันให้เกิดการส่งเสริมและการพัฒนาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองที่เกิดประโยชน์แก่ประชาชนทั้งสองประเทศอย่างเท่าเทียมในทุกๆด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวาระสำคัญครบรอบ ห้าสิบ ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนหรือปีทองแห่งมิตรภาพไทยจีนครับ
ซึ่งในส่วนของกรมประชาสัมพันธ์นะครับก็ได้มีการลงนามกับสำนักข่าวซินหัว ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญนะครับที่จะนำไปสู่การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องรวดเร็วและครอบคลุม รวมถึงสร้างภูมิรู้และภูมิคุ้มกันต้านภัยจากสื่อทุกรูปแบบ ซึ่งเป็นภัยข้ามชาติ นอกจากนี้นะครับความร่วมมือด้านสื่อระหว่างทั้งสองประเทศก็จะได้มีส่วนสำคัญในการสร้างความตระหนักรู้และป้องกันภัยจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในประเด็นหารือที่ท่านนายกรัฐมนตรีหยิบยกขึ้นมาหารือกับผู้นำจีนระหว่างการประชุมทวิภาคี สำหรับกำหนดการของท่านนายกรัฐมนตรีระหว่างเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับกำหนดการวันนี้ท่านนายกเนี่ยมีกำหนดการที่จะเดินทางไปร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ฤดูหนาวครั้งที่ เก้า ณ นครฮาร์บินสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ
เมื่อ